สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู เจ้าแคทเทอร์บิล่า สามสองศูนย์นะครับ งาน ถมที่ครับสองไร่ นะครับ มาดู จัดเต็มอุ้งครับ อีซูซุสามร้อยหกสิบครับ ก็ วันนี้ผ่านมาเจอ สุดแขนสุดเอื้อมนะครับ <laughs> โอ้ ขอบคุณครับ <laughs> เจ้าของที่นะครับ <laughs> อันนี้พิกัดอยู่ที่บ้านส้มกบครับเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับ พี่น้องท่านใดที่ อยู่ชัยภูมิก็ทักทายมาได้นะครับ <laughs> เต็มกองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องตามไปดู เจ้าสามหกศูนย์ ใกล้ๆครับ ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ รถเยอะนะครับรถเยอะมาก ต้องระวัง โอ้โห ลั่นๆนะครับ ครับผม <laughs> โอ้ เอาครับด้านนี้ก็รถไถจอห์นเดียร์ครับ ห้าศูนย์ห้าห้า อี ห้าสิบห้าแรงม้า ด้านนี้ก็ รถ ยางสิบล้อนะครับแถวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ นานๆทีจะมีรถบรรทุกใหญ่มา มันจะเป็นหกล้อนะครับ ตรงนี้เจ้าของที่บอกว่า จ้างมารถละ สี่ร้อยนะครับรถละสี่ร้อย พร้อมดันนะครับ โอ้ แรงจริงๆครับ